โอ้ย เออไม่ต้องชุบก็ได้นะ จริงอ่ะ หยอกหยอก
ทันแล้วไม่ทัน
อะไร มันดูนี้เหรอ ชื่อชิโน่เหรอ
ใช่ครับ
อืมเขาบอกให้แทงแทงใหญ่เลยเนาะขยันแทงซะจริงๆพอละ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  ไอ้น้องเองช่วยพี่ด้วย เขาแทงพี่ไม่หยุดเลยเนี่ย ดูดิดูดิ เขาเลือนเขาเลือนเลือน เออมึงเลือนด้วยน้องเออ
เฮ้ยพี่ชายพี่ชายโอ้ย ตึงเกินไปพี่ชาย
มันลำครับมันล
ไม่เหรอพี่พี่ยังไม่เอาจริงเลย
เอาดี
อ๋อพี่แบบอ่อนให้เฉยๆอ่ะยังเชื่อปะ
<laughs>
อ่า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  โคตรกระตุก มันเฉย ไอ้น้องมันไปไหนอะ ก็มันมีเราฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อันเก่าอ่ะว่าจะไปใหม่นี่
ำอุ้มมันมาพี่
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนอะ
ไปไหนนะไปไหน
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องไปด้วย
เออเออเอออยู่ไหนอะ
น้องไปด้วยเปล่าฮะ
โอเค ไปครับไปครับ
รับรับ
โยโย่
ไปไหนดีเล่นไหนดี
ไปไหนก็ได้พี่ เดี๋ยวนึง
ไปไหนอ่ะไปไหน
มัน ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอะไปไปชื่นไหม วันนี้ยังไม่ได้ตีชื่นเลย
อาร์ แปด รถเกมหรือ อาร์ แปด มอดพี่คันนี้
มอสกับมอส
อาร์ ดี วิ่งเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยยังไม่เคย สามร้อยสามร้อยสี่ร้อย
เอ๊ะทำไม อาร์ สามสี่ ผมน่าจะยังไม่จูนแน่ๆเลยวิ่งสามร้อยกว่า
ยินเสียงขาว
เฮ้ยพี่นึงนึงจอดก่อนผมขอลงก่อน จะไปเอาไฟอ่ะซ่อมไฟกัน ไปเลยพี่ไปเลย